สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับ คุณลูกค้าตัวที่ เขียนมาว่า ไฟช็อตช่องสัญญาณ AUX นะครับ เปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็แก้ ตะกั่วขาย C นะครับ ให้มันอึดมากขึ้นนะครับจัดการให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ เดี๋ยวฟังเดี๋ยวผม test สักนิดนึง
ความหมายอยากให้เข้าใจ ไม่อยากให้เธอรำคาญเพราะบางที่เพ้อไป หรือคิดว่าเธอไม่รักกัน
โอเคนะครับผมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ